กะกราบสวัสดีครับ มาพ้อกับผมคือเก่าครับบอมครับ คนเก่าคนเดิมนะครับหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างๆครับผม มื้อนี้ก็จะมา อัปเดตครับไอดีมาเปิดแพ็กฟรีนำนะครับ ไอดีก็สิเหลือ เหลือไอดีเดียวนี่ครับไอดีบอกบาร์ ไอดีแมสซี่ที่ว่าเปิดไปก็ มี พี่ที่ว่าเราเข้ามาเบิ่งในช่องนี่ครับแล้วก็ เอาไปเปิดต่อครับไปสานต่อ เพิ่นก็ทักมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเปิด ร้อยเพิ่นเอาไปเปิดร้อยทองแต่เสยได้คันโตหน้า <laughs> โอ้ยดวงดีครับ <coughs> มันก็เหลืออยู่ประมาณอยู่ เหลือในแพ็คประมาณห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดตัวนี่ล่ะผมก็จำบ่ได้คือกัน ก็ ก็ให้เพิ่นไปสานต่อครับก็ดีล่ะผมก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดก็เล่นแค่ไอดีเดียวนี่นะครับ ก็เหลือไอดีเดียวก็ อีกไอดีหนึ่งอีกอีกไอดีหนึ่งก็ คือสิบ่ได้นับดอกครับเพราะว่ามันเป็น ไอดีนั่นผมก็ไอดีเบิร์กแคมป์ที่ว่าเคยลงแต่ก่อนนั้นโดนนี่ไอดีผมสร้างไว้นั่น แต่สมัยมันแจกไอ้ตำนานฟรีนี่ครับ ผมก็ ล็อกอินไว้ซื่อครับล็อกอินซื่อบ่ค่อยได้เล่นได้หยังครับบ่ได้เล่นได้หยัง อันนี้ก็มาอัปเดตคืบหน้าครับไอดีบอกบาสิก็ก็ได้ส่ำนี้นะครับ ก็บ่ทันได้อิหยังครับ แต่ว่าอนาคตอนาคตบ่แน่ครับผมว่า สิลองเสี่ยงดวงอยู่ <laughs> ให้แพ็ค แพ็คโดนๆมาอีกก่อนปีใหม่ว่าสิลองจัดอีกจักห้าพันทอง <laughs> ไปถามเบิ่งก่อนครับว่าสิ มีแพ็คโดนใจบ่หรืองบประมาณ <laughs> ก็ มาเบิ่ง เปิดฟรี แพ็คแรกเลยครับนี่ แพ็คนี่ผมก็ได้ไป ได้ไปจักตัวแล้วเดี๋ยว แพ็คนี้ก็ได้ไปสองตัวแล้วครับ ได้แต่ตัวท็อปๆไปเลยครับสองตัว อันนี้ก็ มีมือประตูบ่เนาะ มือประตูมีมือประตูครับอยากได้อยู่ครับมือประตู เอามือประตูก็ได้ครับไปเลยครับ มือประตูตอนนี้ก็มี โอโรนาครับ จักสิว่าได้โอโรนา <laughs> เสียว่าหยังโอโรนาเอามายืนไว้ซื่อครับผมว่าเป็นมือประตู ก็ใส่ผมตอนใส่ใส่กับมือประตูของเจลีกญี่ปุ่นครับ ได้ตัวมาแทน แม็กครับปีกขวาปีกซ้ายครับ มื้อนี้มันก็มาแจกฟรีของไอ้ อันนี้การนี้ การนี้ อยากได้โอซิมเฮนนี่ครับโอซิมเฮน โอซิมเฮนโอซิมเฮน โอ้ฟอร์เอเลยค่ะ จัดโอซิมเฮนกันครับ โอโอซิมเฮน อัปเดตมาใหม่กับบ่ท่านได้เบิ่งอีเวนต์จังอีเวนต์เก็บทองครับบ่ทันได้เบิ่งมันมีจักทองจักทองครับ <coughs> แต่ว่ากับผมก็อันนี้ผมก็เฮ็ดงานไปนำเล่นได้ปลอดเปิดเปิดบอททีมไว้มัน มันเก็บอันนี้ซื่อๆครับ เก็บไอ้อีเวนต์เปิดฟรีซื่อๆ ผู้ใดน้อบาดนี้ บ่ค่อยรู้จักชื่อปานใดผมยังปึกอยู่ การ์ดเขียวผมก็บ่ค่อยได้ใช้นะครับก็ ก็เปิดไว้ซื่อครับมันให้ฟรีเพราะว่าผมส่วนมากผมสิโละเป็น มันใส่สกิลบ่ค่อยได้ครับก็เลย ทยอยโละโละออก โอ้ได้โมลิก โอ้แจ่มเลยครับนี่แจ่มเลย เอ้าโมลิกมัน ปีกซ้ายติ ตรงมันเป็น ซี เอฟ บ่แม่นติ ก็ได้เบิ่งเด้นี่ นะถ้าเท้าขวา มีพินพอยต์บ่น้ออยากใส่สกิลให้อยู่เด้นี่ สปีดได้ละสปีด สปีดก็บ่สูง คือเรียนซ่า ดับเบิลทัช โอ้มีพินพอยต์อยู่ครับ ค่าพลัง ค่าพลังเปิด เนี่ยเลยเลยเลย ค่าพลังเปิด โอ้เปิดแม่นอยู่เด้ครับเนี่ย นี่สิได้เป็นตัวจริงอยู่นะครับ <laughs> โอ้สวยอยู่ครับสวยอยู่ <coughs> เดี๋ยว จับใส่ทีมมือครับ มันสีบูดเพราะว่าบูดประมาณเก้าแปดนะ เอามันแทนแทนแทน แทนกองหน้านี่นะครับ เก้าแปด ฮึ โอ้เด่นปีกต่ำ ปีกต่ำปีกต่ำ ยืน ซี เอฟ ได้บ่ ซี เอฟ ได้ ต้องมาใส่แผนนี่ครับ แผนนี่น่าได้ครับหลังสาม หลังสามน่าได้ โอ้แทนโอโรนาเนี่ย หน้าไม่ค่อย จวดจัดเลย โอโรนาออกครับ สวยๆครับ โอเคครับผมสำหรับ ไอ ดี นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยว ถ้าเบิ่งปีใหม่เผื่อมี เติมเอาแพ็คเอาเพิ่ม ถ้าลุงพี่นิกกี้มาผมก็คิดว่าสิเสี่ยงอยู่จักเทื่อครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ไอ้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาอัปเดตสถานการณ์ ความคืบหน้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม